กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะฮะนารูโตะค่ายใหม่มาแล้วนะฮะบุก store ไทยนะฮะมีเซิร์ฟเดียวนะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพนะฮะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensoro Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact รายเดือนเกมต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายมาดูได้ที่ร้านเรารับเติมเกมอะไรบ้างนะฮะก็ดูที่นี่เลยนะฮะ นี่ ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากด้วยสำหรับ Ragnarok Classic M นะใช้เพียงแค่ UID เติมเท่านั้นยิ่งเติมยิ่งถูกยิ่งเติมยิ่งมันเนี่ยต้อง Over Top Up นะฮะ ฝากไปด้วยสำหรับอีกเกมหนึ่งนะที่ยอดนิยมของ Idle นะ store ไทยนะฮะชื่อตามนี้เลยนะฮะไปโหลดได้ store ไทยแล้วก็แอปแบบนี้เลยขวามือนะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนานๆที Idle เรารับเติมนะเพราะเกมมันสนุกจริงๆถึงรับเติมนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมครับผม มา ค่ายนี้นะฮะ บุก store ไทยเปิดใหม่นะครับผม สามารถเติมแพ็คครั้งแรกได้เลยครับ ใช่ไหมส่วนใหญ่มีแต่ store นอกเติมลำบากอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ สอบเสร็จปิดเทอมเล่นเกมได้เลย เติม35 บาทมั้ง แพ็คครั้งแรกนะฮะ น่าเล่นมากเดี๋ยวไปดูว่ามีภาษาไทยไหมเนี่ย อาจารย์ไก่นะฮะโหดจัด มี turn-based มี3 skill เลยนะฮะ อาจารย์ไก่ที่จะสู้ยายนะฮะ ยายป่องนะฮะอาหารตามสั่ง <laughs> ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับผม เวลาทางช่องลงก็จะได้ เห็นก่อนใครเล่นก่อนใครนะลิงก์ใต้คลิปกดแสดงเพิ่มเติมก็เห็นเลยนะครับส่วนจะเติมเกมแล้วก็ทักไปที่เพจกับไลน์นะครับ ว่าผมเล่นเกมนี้อยู่รับเติมไหมครับพี่นะฮะ ถามแอดมินได้เลยครับแอดมินใจดีนะฮะ บริษัทรับเติมเกมเราต้องสุภาพ รับลูกค้าทุกคนนะฮะให้ความปรึกษา มีอะไรปรึกษาแอดมินได้จะเติมแพ็คไหนแพ็คนู่นแพ็คนี่นะแพ็คเด้งบอกพี่เขาด้วยนะ นี่อันนี้ผมก็ชอบนะเท่ฮันโซเงี้ย แสดงว่ามันเอาแต่ตัวตึงๆมาสู้ให้ดูนะเนี่ย มือปีศาจ ดอกบัวคือมันแรงจังวะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย ผม รักอิทาจิคนเดียวนะ ฮันโซอย่างเงี้ย ตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชื่อข้างในครับมันยังไม่ให้มันจะไม่ให้ตั้งนะครับ ค่อยไปเปลี่ยนชื่อข้างในเอานะ ซาสึเกะ เดี๋ยวลองดูจุดรีอยู่ตรงไหนนะ ค่ายใหม่เนี่ยเปิด store ไทยนะครับ ตอนนี้มีอยู่เซิร์ฟเดียวนะผม ใครต้องการ จะลุย ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีเหมือนกันนะภาพสวยนะตัวละครเอาเรื่อง ก็ไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นนะ อยู่ที่ว่าค่ายนี้เขาจะแจกอะไรนะผมจะดูนะมีโค้ดแจกอยู่นิดนึงนะ5โค้ด ก็จะได้พอก้อมแก้มหน่อยนะ เฮ้ยสวยอยู่นะถ้าไม่ตายไอซาสึเกะ พลมังกรไฟนะ แป๊บนึงนะ ผมหาโค้ดรอก่อน โอเค โค้ดแม่งโคตรง่ายเลยครับ โค้ดยอดนิยม VIP เช่นเดิมนะครับ เปิดมาแล้วจะได้ตัวอะไรโอ้โห อย่าไปลบเกมทิ้งนะฮะ <coughs> แต่ถ้าความจำใครเต็มก็ลบทิ้งไปก็หาเกมไม่เจอแล้วนะ อาจจะเข้า store ไทยแค่เดือนหนึ่ง2 เดือนแล้วแต่นะฮะ เท่ไหมโอ้โห ถ้าได้อิทาจิเนี่ยมันเลยนะ ตามจริง auto ได้ปุ๊บก็สบายแล้วให้เล่นมือไปก่อน คอยดูว่ามันมีกี่ wave มี2 wave ก็ใส่เลยตอนนี้ครับผม อะไรวะ อ๋อ skill ยังไม่ cooldown นี่ใช้ได้แล้ว ก็ turn-based จ๋าๆเลยครับผม มี3 skill นะ มีกล่อง idle ด้วยนะประมาณนั้น ลูกผสม ใส่โค้ดได้ยังครับผม แนะนำก่อน อัพขอบก่อนครับผม จะไปลุ้นว่ามี ภาษาไทยหรือเปล่าเนี่ย <coughs> ตามจริงเกมเข้า store ไทยน่าจะมีภาษาไทยนะทุกเกมเลยนะครับผม ใช่ไหมจะได้เล่นกันสนุกสนานไป เอาละครับคูณ2มาแล้ว auto ด้วยสวยเลยฮะ ชิลและงานนี้เรา ไม่ต้องกังวลนะฮะโอ้โหช่วงแรกก็แรงอย่างเงี้ยครับ ช่วงหลังนี่ล็อกขาจะล็อกไหม <laughs> ซาสึเกะแรงนะเนี่ย เลิกยังครับผมต้องจบด่านหนึ่งก่อนมั้งครับผม สงสัยต้องจบด่านหนึ่ง ให้อัพต่อนะครับผม โอ้ตัวกากยังให้เรา <laughs> ตัวกากยังให้เอามาอีกเนาะเนี่ย ดูดิ ต้องมาเพิ่มเสียซาลาเปาอีกเนี่ย ทำตามที่เขาสอนไปก่อนครับ แรงขึ้นเยอะ มี cutscene หน่อยๆครับ พอได้ เห็นแล้วสนุกสนาน อันนี้ไฟฟ้าช็อต โอเค ยังไม่จบครับผม ไม่เป็นไรครับคูณ2ได้แล้วก็หรูหราแล้วไวจัด ซาสึเกะนี่ skill สวยมากนะ ตัวแจกไม่ยังกาก <laughs> นะครับ จบแล้วด่านหนึ่งครับผม แทนที่มันจะอัพซาสึเกะนะมันรออัพไอ้นี่อย่างเดียวเลย แจกมาอัพฟรีขึ้นดาวฟรีนะฮะใส่เข้าไป ระบบแม่งคล้ายๆโปเกมอนนะเนี่ยผมว่านะมันเลิกสอนแล้วครับไปดูดีว่า ในวันแรกรับของไปนะฮะ โอ้ได้25ใบเลยครับผม อันนี้ก็เคมออนไลน์นะครับผม Special Pack ฟรีมี1ใบนะฮะกระชา มีข้าวปั้นให้อันนี้นะ รับให้หมดครับแดงๆนะฮะ first ครั้งแรกเติมครั้งแรกใน store ไทยเติมได้นะครับมีกรอบมีซาเปาด้วย เนี่ยเติมได้ ETG ไปเลยนะฮะ แมวเหมียวนะ VP ฮะยังไม่ได้ วาแฟร์ ซื้อพลังงานนะฮะ นี่ turn-based นะ ไม่มีกล่อง idle แล้ว อันนี้แลกได้ครับ จะแลกตัวอะไร มันก็ให้แลกตัวนี้แหละนะ อันนี้อย่าเพิ่งโยกให้มีเพชรเยอะๆก่อน อันนี้เคมไปนะ บรรยากาศเกมก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่รับป้ายนะ แจกตัวนี้ แจกสายฟ้า ใส่โค้ดนะ สงสัยไม่มีเปลี่ยนภาษาวะ นี่เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับผม ชิปหายแล้วใส่โค้ดตรงไหนวะ นี่ตั้งค่านะ เดี๋ยวดูจดหมายก่อนนะครับ จดหมายแจก200เพชรนะ ตั้งค่า นี่ครับ gift code นะภาษาไม่มีครับ มีแต่ภาษาอังกฤษเวรกรรมเนี่ย มีแต่ภาษาอังกฤษ อังกฤษก็เล่นหรูแล้ว store ไทยเติมได้เนี่ย โค้ดก็ไม่ยากครับ VP66 777 โอ้888 มี5ม้วนนะ888 999นะ ก็เป็น35เนาะ แล้วก็อีกโค้ดสุดท้ายนะ ต้องรับตามที่ผมรับนะ มันจะได้25ใบ เราได้นี่5ใบนะ 40 น่าจะประมาณนี้ แล้วก็รีเลยครับ นี่40ใบนะครับ ได้ก็เล่น ไม่ได้ก็ <laughs> เฮ้ย สีลุงลุง สีลุงลุง โอ้ ได้ตัวนี้มานะครับผม มาแล้วครับ จิระยะนะครับผม ไปดวงดีเว้ย เอาอีกแล้วอีกตัวหนึ่งซาโซริเนี่ย เฮ้ย ผมได้อิเชจิ เฮ้ย ดวงดีเกินไปหรือเปล่า เวอร์เกินแล้ว โอ้เอาออกเลย ไปเลยลูก ไปเลยลูก เฮ้ย ผิดคนหรือเปล่า ใช่เหรอ เอ้า ทำไมไอ้นี่หน้าแบบนี้ ตามนี้เลย ก็อัพสักหน่อยเนี่ย ผมแม่งได้ตัวแต่เปี้ยๆทั้งนั้นเลยอะ อิทจิลูกรัก นะฮะ อันนี้ต้องแข็งๆหน่อย ระบบเหมือนโปเกมอน incoming ครับง่ายๆดูสบายๆ ขาดอันนึง ไม่เป็นไร ตายก่อนนะฮะ ทีมผมไม่ธรรมดาแล้วนะฮะ เปิด4รอบมา4ครั้งไม่เกลือนะ rate ผมบอกเลยว่า rate ไม่เกลือเลยเปิด4ครั้งมา4ตัวเลยเนี่ย แถมได้ตัวที่ชอบด้วยอิทาจินะ ดูดิ ไอ้ย่า ฮันแน่นะ นี่งูพิษฮะ โอ้โหเรียกมาทุกคนโอ้ยไอ้นี่โหดเว้ย ไม่รู้โหดไม่โหดแต่ว่าสวยดีครับผม โอ้โหเวอร์ชันนี้ไม่ควรพลาดนะไม่เกลือด้วย เป็นไง ทีมผม สอยยาวๆได้เลยนะเนี่ย อิจิจิลูกรัก นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปมาลองดูนะฮะผมก็ไม่เกลือท่านก็ต้องไม่เกลือนะฮะ ภาพสวยดีสนุกน่าเล่นเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม